มาจ้า วันนี้เรามาทำสวยกันอีกจ้า ทาเล็บกันอีกจ้า เล็บยายการกำลังสวยเลย ยายการซักผ้าทุกวันล้างถ้วยทุกวันกลัวหักอยู่เนี่ย <laughs> แต่เล็บนี้หักไปแล้ว เล็บนี้ทาให้เพื่อน ชมสามเล็บนี้ก็สวยแล้วค่ะ สวยงามมาก วันนี้ยายการก็จะมา ทาสีหวานแหวว สำหรับไปวัย20กว่าขึ้นไปจ้ะ วันนี้20กว่า20กว่าขึ้นไป แต่นิยมทาสี หวานแหวว ส่วนตัวยายการก็ชอบสีนี้ค่ะ ส่วนตัวยายการก็ชอบสีนี้มาก ทาบ่อย สีเนี้ย สีหวานแหววสำหรับ วัยรุ่น20กว่าถึง30ต้นๆจ้ะ ถึง30เขาชอบทาสีนี้กัน สาวๆวัยรุ่น ใช้สมาธิด้วยนะเพื่อนๆ ไม่ใช่ จะทาได้ทุกคนนะ ทาเล็บอ่ะ บางคนทาไม่ได้นะ แต่ยายการทำบ่อย ทำเอง มาตลอด ช่วงที่ว่าถ้าร้านเสริมสวยคนเต็มอย่างนี้ ยายการก็จะกลับมาทำเอง สวยไหมคะเพื่อน สวยมากเลยนะ เดี๋ยวยายการก็จะทาทับอีกรอบหนึ่ง สำหรับสาวหวานสาว20กว่าๆถึง30เขาจะนิยมใช้ตัวนี้จ้ะ เดี๋ยวเราก็จะมาทาทับอีกรอบหนึ่ง สองชั้น ถ้าเราทาสองชั้นก็จะโดดเด่นขึ้นมาเลยจ้ะ โดดเด่นสวยมาก สีฟ้านะคะ สีนี้ เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บงาน ถ้าเราเก็บงานตอนนี้ตอนที่ว่ายังไม่แห้งเนี่ย เขาก็จะมองเขอะ แต่ถ้าเราเก็บตอนที่เขาแห้งแล้ว เราก็ค่อยๆเล็มข้างๆออก ก็จะดูไม่เขอะ เห็นไหมเพื่อนๆ
เออที่ตังไป500บาท ไป20 บาท
สวยไหมคะเพื่อนๆ มองชัดไหม ทาทับด้วย สองรอบก็โดดเด่นเห็นไหมเพื่อนๆ โดดเด่นมากเลย สวยงามมาก วันนี้ยายการก็ ทาสีฟ้า สำหรับสาวๆวัย20 ถึง 30จ้ะ เขาชอบนิยมทากันสีนี้ สวยๆค่ะ ยายการก็จะมาทับด้วยกากเพชรของเรา ลองดูค่ะ เพื่อนๆ เราจะมาทับด้วยกากเพชรของเรา ดูที่ว่า ถ้าเราทาสีฟ้าไปแล้ว มันมาทากากเพชรทับจะสวยขึ้นอีกไหม ลองดูนะคะเพื่อนๆ ว้าว เด่นขึ้นมาเลย เพื่อนมองเห็นไหมคะ ไม่ได้เอาดาวมา เห็นไหม เพื่อนเห็นไหม ทากากเพชรลงไปอีก มองเด่น สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ส่วนตัวยายการชอบสีนี้ ชอบสีนี้แล้วก็ทา หลายๆสีหลายๆนิ้วอ่ะ สีฟ้า สีแดง สีเหลือง สีเขียวอะไรก็ว่าไป เดี๋ยวยายการจะทาให้ดูนะ แบบนั้นนะ สวยมากค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะเพื่อนๆ สีนี้เราปาดด้วยกากเพชรนิดหน่อย มันก็จะเป็นแววแวว เพื่อนๆมองเห็นไหมคะ เป็นแววแวว สำหรับสาว 20 ถึง 30 ค่ะ ชอบ ยายการขนาด 40 อัพ ยายการยังชอบ 40 อัพ ยังชอบสีนี้เลย สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ สวยมาก ไปไหนมาไหนก็โดดเด่น จะจับของกินของอะไรก็นิ้วสวยนิ้วเรียว โดดเด่นมากเลยค่ะ กาก เพชรเรามันจะแววแววมองไม่ค่อยชัดจ้ะ ขอบคุณมากนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมเป็นกากเพชรแววแววสวยสวยมากเลยค่ะ ยายการไม่รู้จะถ่ายกล้องแบบไหนถึงจะ จับแวว ให้เพื่อนๆดูอยากให้เพื่อนๆเห็นว่ามันสวย ขอบคุณมากนะคะ เพื่อนๆจ๋า สีฟ้า ทาสองชั้นแล้วก็ ประดับด้วยกากเพชรของเรา สวยงามมากค่ะ ขอบคุณมากนะคะ